สวัสดีครับ ไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว มะม่วงไข่พระอาทิตย์นะครับ หรือเพื่อนๆหลายคน หรือว่าทางการไต้หวันเขาจะเรียกว่า มะม่วงอ้ายเหวินนะครับ หรือว่าที่ปลูกในสหรัฐอเมริกานะครับ เขาจะเรียกว่า มะม่วงเออร์วินนะครับ ซึ่งมะม่วงลูกนี้นะครับ ก็ จะให้ดูขนาด ลูกไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ แล้วก็ไม่ได้สวยอะไรมาก เป็นลูกแรกของ ผลผลิตของเรานะครับ ที่เรานำมาปลูกไว้ที่สวนนะครับ ซึ่งต้นเขาจะ ยังเล็กอยู่นะครับ เลยให้ลูกที่ไม่สมบูรณ์ ยังไม่สมบูรณ์เต็มที่นะครับ ต้นมะม่วงยังเล็กอยู่ ที่จริงนะครับ ก็ หลายๆคนเขาแนะนำว่าอย่าเพิ่งให้เขาติดลูกนะครับ ไม่งั้นต้นเขาจะแคระแกนนะครับ แต่เรา ให้เขาติดลูกไป1ต้นก่อนนะครับ เพราะว่า มะม่วงสายพันธุ์นี้เรานำมาปลูกเราก็อยากจะรู้ว่ารสชาติของเขา ดีสมคำล่ำลือจริงหรือเปล่านะครับ เราก็เลยยอมให้เขาติดลูกไว้1ต้น แล้วก็ เราจะ ลองชิมดูนะครับ ถ้าอร่อย หรือว่าดีแค่ไหนเราจะนำมาขยายพันธุ์ต่อไปนะครับ ซึ่งก็ ผลก็สุกแล้วนะครับ ตอน ใกล้จะสุกเขาจะเป็นสีแบบนี้นะครับ แล้วก็ พอสุกแล้วเขาจะออกแดงเลยนะครับ ฝั่งนี้นะครับออกแดงแต่แดง ในด้านเดียวฝั่งที่โดนแดดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะ รสชาติจะดีแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะผ่า ให้ท่านดูข้างในเลยนะครับ นี่ครับคือ สีผิวของมะม่วงด้านในนะครับ ก็ เดี๋ยวปรับแสงนิดหนึ่งนะครับ รู้สึกว่า สีภายในกล้องจะเพี้ยนนิด นี่ครับ <coughs> สีประมาณนี้นะครับ ออกสีส้มๆนะครับ คล้ายๆกับ มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ เม็ดข้างในนี่ครับ เห็นไหมครับ ค่อนข้างจะลีบเลยนะครับ กลิ่นหอมมากนะครับ เหมือนน้ำดอกไม้นะครับ คล้ายๆน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้ผสมอกร่องนะครับ <coughs> นี่ครับ มะม่วงไข่พระอาทิตย์เป็นมะม่วงที่มีราคาแพงมากในญี่ปุ่นนะครับ ก็ เคยเห็นขายอยู่2ลูก 20,000 เยนนะครับ เป็นมะม่วงพรีเมียมซึ่ง ใช้เป็นของขวัญให้กับโอกาสพิเศษนะครับ ให้ผู้ใหญ่นะครับ เราสามารถปลูกแล้วก็ทำแพคเกจจิ้งดีๆนะครับ สามารถขายได้ราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ มะม่วงไข่พระอาทิตย์นะครับ ในไทยยัง หาได้ยากนะครับ มะม่วงไข่พระอาทิตย์ ผมนำต้นพันธุ์มานะครับ ยังไม่สามารถที่จะหาซื้อลูก ผลของเขานะครับ มาลองชิมก่อนได้เลยนะครับ ก็เลยต้องให้เขาติดลูกก่อนนะครับ 1ลูก แล้วก็วันนี้จะลองชิมให้เพื่อนๆได้รู้รสชาตินะครับ ว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองผ่าดูก่อนนะครับ นี่ครับ ผ่ามาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ฉ่ำมากนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อฉ่ำน้ำจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ ผ่าไปนี่รู้เลยนะครับ ว่าไม่มีเสี้ยนเลยนะครับ แทบจะไม่มีเสี้ยนเลยนะครับ โอ้ สวยจริงๆ อันนี้ขนาดเป็นลูกที่ไม่สมบูรณ์นะครับ แล้วก็เก็บ จากต้นที่ยังไม่สุกห่ามแท้ๆนะครับ <coughs> เพราะว่าอันนี้ก็เป็นมะม่วงที่ ถ้าสุกคาต้นน่าจะอร่อยกว่านี้ หอมกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ แต่นี่ถือว่าโอ้โหดีมากๆเลยนะครับ ดีในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะลองชิมนะครับ แกะแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวชิมอีกนิดหนึ่งนะครับ หวานครับ หวานแบบไม่มีเปรี้ยวเลยนะครับ มะม่วงสายพันธุ์นี้ หวานหอม รสชาติคล้ายๆกับ ไปทางน้ำดอกไม้นะครับ เหมือนน้ำดอกไม้ หวานหอมเปรี้ยว เนื้อเยอะครับ ไม่มีเสี้ยนเลยนะครับ เดี๋ยว ไม่มีกลิ่นขี้ใต้เลยนะครับ โอ้ ค่อนข้างจะอร่อยมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเขาฉ่ำน้ำมากเลยนะครับ เวลาที่เรา ปอกออกมานะครับ ฉ่ำน้ำแล้วก็ ต่อผลเนี่ย เนื้อเขาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เยอะต่อผล ที่จริงเขาจะลูกใหญ่กว่านี้นะครับ อันนี้จากต้นที่มันเล็กไปหน่อยนะครับ ถ้า เราเลี้ยงแล้วก็บำรุงพันธุ์เขาดีๆนะครับ จะได้ลูกใหญ่แล้วก็ มีความหวานมากๆแน่เลยนะครับมะม่วงสายพันธุ์นี้ ออกจะหวานละมุนนะครับ คล้ายๆน้ำดอกไม้ แต่ผมว่าอร่อยกว่านะครับ อร่อยกว่าน้ำดอกไม้ เพราะว่าหอมกว่า น้ำดอกไม้นะครับ <coughs> อร่อยครับ ก็คือ มะม่วงสายพันธุ์เออร์วินนะครับ ไข่พระอาทิตย์หรืออ้ายเหวินนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจอยากนำมาปลูก อยากรับประทานนะครับ ก็หามาปลูกได้นะครับ มี ขายต้นพันธุ์อยู่ในกลุ่ม ขายมะม่วงนะครับ กลุ่มมะม่วงนะครับ ก็ลองหาดู สำหรับวันนี้ให้คะแนนนะครับ เออร์วิน ไข่พระอาทิตย์หรืออ้ายเหวินนะครับ 10 เต็ม 10 นะครับ อร่อยมากนะครับ ก็เป็นมะม่วงที่ พืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่เหมาะ สำหรับนำมาปลูกแล้วก็ นำมาขายเป็นแพคเกจจิ้งดีๆนะครับ ไม่ต้องขายเป็นกิโลนะครับ ขายเป็น แพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจละ 2 ลูกอะไรก็ว่าไปนะครับ เพราะว่าเป็นมะม่วงที่ยังหายากอยู่นะครับในประเทศไทยนะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจก็นำมาปลูกได้นะครับ ปลูกไม่ยาก ปลูก อันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับ 1 ปีก็ติดลูกติดผลแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับไก่เบตงหลงทุ่ง Channel นะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามช่องไก่เบตงหลงทุ่งด้วยนะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับมะม่วงที่เราปลูกใน สวนไก่เบตงของเรานะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูตลอดเลยนะครับ อนาคตเราจะมี มะม่วงไซซีนะครับ มะม่วงสาวงามซึ่งเรายังไม่ได้เก็บนะครับ แล้วก็มะม่วงกุ้ยเฟย แล้วก็มะม่วงแดงจักรพรรดิซึ่งเราเคยรีวิวไปแล้วนะครับ จะ มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนะครับสำหรับผลมะม่วงที่เรา เก็บมาแล้วนะครับ ว่าจะสู้มะม่วงไข่พระอาทิตย์หรือเออร์วินได้หรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ